สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็เป็นวันมาฆบูชานะครับ ซึ่งครูกลิ้งก็มีสาระความรู้นะครับ ในเรื่องของวันมาฆบูชามาฝากกับนักเรียนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
วันมาฆบูชาหรือวันมาฆปุรณมีบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะตามปฏิทินจันทรคติของไทย หรือช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสคือมีเดือนแปดสองหน อาจเลื่อนไปทำในวันเพ็ญเดือนสาม ทั้งนี้คำว่ามาฆะเป็นชื่อของเดือนสามย่อมาจากคำว่ามาฆปุรณมี หมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะตามปฏิทินของอินเดีย วันมาฆบูชา ปรากฏเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงโอวาทปาติโมกข์ท่ามกลางที่ประชุมมหาสังฆสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนาโดยมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นพร้อมกันสี่ประการคือ หนึ่ง พระสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย สอง พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือผู้ที่ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้า สาม พระสงฆ์ที่มาประชุมล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหก และสี่ เป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามที่มีการประชุมพร้อมด้วยองค์สี่ สำหรับหลักธรรมโอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงและสอนที่สำคัญ คือขอให้ตั้งมั่นในการทำความดีละความชั่ว อันแสดงถึงความรักที่มีต่อมวลมนุษย์อย่างแท้จริง อันนำไปสู่ความหลุดพ้น